สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ต้อนรับยูทูบเบอร์นะคะ มาดูซิว่าใครคุ้นๆไหมอะ
ถอดไหมถอดไหมไม่ถอดถอดไหม
อ่ะถอดดิดูหน้าหน่อยขอยิ้มหน่อยซิว่าใครเอ่ย
เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะมาเจอกันพี่สาวน้องสาว
อืม แล้วเอาอะไรมาฝาก อ
เอาเห็ดมาฝาก
ื
มื้อนี้ นี่คือเห็ดไอ้ดอกเล็กน้องเอามาให้เลย
ม นี่นะคะ เห็ดจากพี่เยาเยอรมันนะแพ็คอย่างอย่างดีเลยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแบ่งคนละครึ่ง <laughs> แบ่งคนละครึ่งแล้ว
นะคะยกมาให้หมดเลยนะคะ โอ้โหยังเหลือเยอะมากนะได้มาเยอะจริงๆนะคะ
อืมแบ่งคนละครึ่ง
อ่าไปรษณีย์บอกว่าส่งช้านะคะ น้องสาวขับรถมาเลยนะเนี่ยสี่สิบห้านาทีชั่วโมงเลยใช่ไหม
ชั่วโมง ชั่วโมง
อืมไม่ใช่ใกล้เหมือนกันนะคะ อยู่อีกเขตหนึ่งแถมคุณสามีต้องรออยู่ในรถไม่ยอมเข้ามานะคะอืม
ไม่ยอมเข้าเกรงใจนะคะ
อืมมันเป็นช่วงนี้ด้วยไง
เยอะมากเยอะมาก
เนาะ อุ้ยดีใจดีใจนะคะ
ถ้าจะเก็บอีกนะเอาเข้าเอาเข้าอบอีกรอบหนึ่งสักนิดหนึ่งประมาณสัก
นี่ อ่า
อุณหภูมิอยู่ประมาณห้าสิบองศาพอ
ใช่ไหม อือหือ
หรือว่าสี่สิบแค่นั้น
โอเค โอ้ยได้ของแซบนะคะอ่าวิดีโอนี้จะมีไม่ได้เลยถ้าขาดพี่นงเยาเนาะ
ค่ะพอพอ ใช่ใช่ใช่
เยอรมันนะคะ แล้ววิดีโอเห็ดนี้เราก็จะไม่ได้รับเลยถ้าเราไม่ได้เข้ามาร่วมครอบครัว YouTube
ดูดูดู
สุดยอดถุงใหญ่เลยนะคะไปรษณีย์เบลเยียมนี่ขับรถมาเองนะค่าน้ำมันไม่นับนะคะ
ไม่เกี่ยวกับค่าน้ำมันนะคะเนี่ย
<laughs> นะเออ
เขาเรียกว่ารักกันใจถึงกันนะคะส่งตรงเลย
ใช่ ใช่ไหมถึงที่เลยถึงแม้โลกวิบวับยังอยู่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของน้องสาวหลานะคะเอาเห็ดมาส่งพี่สาววันนี้เนาะเนาะ
อืม เนี่ยแกงเนี่ยเขาเรียกว่าพึงวึบพึงวึบดอกมีตั้งดอกใหญ่ๆใช่ละบาน
อืม เนาะแช่แล้วบานไหม แช่แล้วยังลองหรือยังได้กินหรือยัง
น้องจะแกงเหรอเนี่ย
อ๋อยังไม่ทันได้แกงอ่ะอ
อืมจะแกงเพราะว่าแช่ข้าวไว้เรียบร้อยแล้วแกง
ืม อ๋อลงทุนวิ่งมาส่งน้องอ่าส่งพี่นะคะ
ส่งส่งน้องค่ะค่ะส่งน้องตอนนี้
อ่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะอืมเนาะ
ค่ะ อืมว่าไง
อ่าจากต่อสู้มานี่รู้สึกท้อไหมเหนื่อยไหมอยาก
โอ้ยสนุกไม่ท้อไม่ท้อไม่เหนื่อยเขาเรียกว่าความเหนื่อยแล้วก็ความท้อมันจะทำให้เราขยันขึ้นมากกว่า
อืมใจไหม อ่า ใช่ไหมมันเหมือนพัฒนาตัวเอง
ใช่
อ่ามีความตื่นเต้นตลอดเวลา
จริงจริงจริงตัวเนี้ย
เหมือน อ่าเหมือนกฎใหม่ปีหน้าที่บอกว่าเข้ามามักซิมเบาๆหน่อยสิลูก <laughs> นิ้วเสียงเสียงทีวีอะลูกเบาๆหน่อยก็เหมือนปีหน้าที่บอกว่ากฎใหม่เข้ามานะคะอย่าได้กลัว
อืม
อืม
มันอยู่ที่เราเราคิดยังไงมากกว่าเพราะว่าทุกคนคิดว่าเข้ามาทำ
มัน
YouTube ปุ๊บเนี่ยมันจะเจอภัยปัญหาหลายด้านมาก
อืมฮึ
กลัวนู่นนี่นั่นกลัวซับบ้างละกลัวเออเขาเรียกว่า record ในการหาเวลาโอ้โห
อือฮึ
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
เอาให้คิดซะว่าตอนช่วงหาเวลาหลายๆคนบ่นว่าเวลาหายากนะคะแต่ปัจจุบันมันก็จะเริ่มยากไปเรื่อยแต่ความยากนั้นมันจะเป็นการวัดใจเพื่อเขาหาคนจริงนะคะก็เหมือนนี้ไงรักจริงได้จริง
อืม จริง ใช่มาถึงจริงด้วย
เออมาถึงจริงด้วยนะคะ จากเห็ดเยอรมันมาถึงบ้านยายจ๋าแล้วนะคะ พี่นงเยาว์จ๋าไม่ต้องน้อยใจนะคะ
พี่นงเยาว์ มาแล้วนะคะ
<chuckles>
มาถึงทุกคนบอกแล้วว่าต้องเอามาแบ่งทุกคนนะคะ
หูหอม หอมมากเลย
เอามาแบ่งทุกคนให้กินนะคะ
หอมนะ เออ อยากไปเข้าป่าเก็บเองแหละนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโลกวิบวับไม่มี อ่า ปีหน้าหรือว่าไม่แน่เราอาจจะไปลุยเยอรมันก็ได้เนาะเยอรมันไม่ได้ไกล
โอ้ ไม่หัวใจ <laughs> ไม่ไกลเลยไม่ไกลเลย
นะ ปกติเราก็ไปเที่ยวกันทั่วนะ พูดถึงนะ
โอ้มุ้ยไปปีเอ่อ
อืม
ปีที่ผ่านมาน่ะไปเที่ยวเยอรมันมานะเซาเยอรมันโคตรสวยมาก
เออ
สวยมากต้องบอกว่าสวยจริง
ใช่ไหม ไปจนถึงเบอร์ลินมาแล้วนะ ปีก่อนนู่นเนาะ สองปีก่อนยายจ๋านะคะปกติ
ๆห้ามกินดิบนะคราวนี้ห้ามกินนะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเมา <chuckles>
<laughs> คราวที่แล้วกินโชว์กินโชว์คือ <laughs> กินแล้วห้ามคายออก
ไม่ได้นะ อืม เห็ดผึ้งน่ะ แม่พี่ว่าจะเอามาแกงอ่อม
อ้าว
แบ่งเอาไปกินไหม
อะไรอ่ะเห็ดผึ้ง
เห็ดเจ้ไง เอามาแบ่งกันอืม
เห็ดแห้งเหรอ เอามาลองเอามาดูมาดูนะทุกคน
นะ เห็ดเจ้ไง
ดูดูดูก่อนนะดูก่อนดูก่อน
อืม เรามีเห็ดสองเจ้านะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ ติดตามทั้งเอ่อ บ้านสาวสว่างแล้วก็เอ่อ พี่พี่พี่จ๋าพี่ยายจ๋าเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
อ่านะคะอันนี้สาวสว่างคนไกลบ้านคือน้องสาวยายจ๋าเองเกิดขึ้นที่เบลเยียมนะคะ คลอดตรงนี้นะคะ
<laughs> ข้อแต่ตัวใหญ่กว่าพี่สาวนะคะ
เออ กินเยอะอ่ะ เออ พี่สาวกลัวน้องไม่อิ่มนะคะ อืม
นะ
เนี่ย อ่อม
อ่าเดี๋ยวต้องบอกว่าขอบคุณอ่าอ่าพี่เจ้ด้วยนะคะ
แลกกัน
นะ ต้องต้องต้องขอบคุณเขาจริงๆนะ
อืม
ส่งทั้งพี่ส่งทั้งน้องเลยนะตอนนี้มาถึงทั้งน้องด้วยนะคะน้องมารับที่บ้าน
<chuckles> นี่แหละเขาเรียกว่ามิตรภาพ YouTube เราก็เพิ่งมารู้จักกันเนาะ
อืม
เราโชคดีนะคะ เป็นช่วงเปิดโอกาส อ่า ให้เราได้มารู้จักกันเนาะ เราช่วงโลกวิบวับยายจ๋าได้หยุดงานแต่น้องไม่ได้หยุดงานนะพี่น้อง
ใช่ ไม่ได้หยุดนะใครบอกว่าไม่มีงานทำไม่ใช่เลยสำหรับมุ้ยเองนะทุกวัน
<chuckles> อยากหยุด
มุ้ยมุ้ยบอกว่า
<chuckles> อยากหยุดไม่ได้หยุด <chuckles>
พี่จ๋าขอมาช่วยมุ้ยเถอะเดี๋ยวมุ้ยหยุดเอง
อิจฉาพี่นะคะ พรุ่งนี้ทำงาน
<laughs> อ่า
ของเดือนใหม่วันแรก <laughs> นะเดือนที่แล้วพี่ทำงานสี่วัน
นั่งขำ สี่วันเอง
เออ เดี๋ยวไปดูเงินเดือนว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาอวด
เออ
<chuckles>
ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะคะทุกคน
<chuckles>
นี่คือความขยันจริงๆนะคะ
อ่า
รายได้นะไม่ต้องถามถึงว่ารายได้ของรายเดือนที่แล้วมากับการทำงานประจำหรือว่าอย่างอื่นแต่คราวนี้ต้องอิจฉาพี่สาวเราจริงๆนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ได้แล้วสองร้อยหน่อๆนะคะสองร้อยหน่อๆก็จับจ่ายใช้สอยก็ไปเลยนะคะคริสต์มาสเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนหรือยังก็ยังไม่รู้นะคะ
เนาะ อืม <chuckles> เดือนนี้เป็นเดือนจ่ายนะ แต่ แต่ขอบอกว่าโลกวิบวับทำให้เราประหยัดมาทั้งปี
โอ้โหเสื้อผ้านี่ไม่ต้องถามถึง
เออ ไม่ได้ไปซื้อเลย ทั้ง ตั้งแต่มกรามาแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นนะมันขยายตัวขึ้นก็เลยไม่กล้าซื้อ
<laughs> เอ้า แย่เลย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ได้ซื้อจริงๆเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงช่วงวันเวลาตอนนี้เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นปัญหาทุกอย่างนะคะเราก็
<chuckles> จริงๆนะคะประหยัด เซฟอืม
แก้แก้กันไปเรื่อยๆ
ใช
แล้วก็อย่าคิดเยอะนะคะอ่าวันเวลาจะเปลี่ยนสิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาหาเราเองนะคะอืม
่ เสมอนะคะทุกวิกฤตมีโอกาส เพราะว่ายายจ๋าทำไมยายจ๋าถึงพูดอย่างนั้น เพราะวิกฤตนี้ทำให้จ๋าอยู่บ้านยาว
ยายจ๋าชอบมาก
อืม ชอบมาก <chuckles> เพราะว่าเงินเดือนเขาก็โอเค
<giggles>
นั่นขอบคุณที่เรามีงานประจำสวัสดิการเขาก็ช่วยเหลือเราดีเนาะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ถึงบอกว่าทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ แต่ทีนี้ยิ่งโชคดีโชคดีใหญ่เลยที่เราได้เข้ามาร่วม YouTube เนาะ มารู้จักพี่น้องนะคะ เข็นน้องสาวหล่าเข้ามาน้องสาวหล่าก็ยังสำเร็จแล้วแม้กระทั่งไม่ได้หยุดงานนะ อย่างพี่นี่ยังทั้งทำงานหยุดจริงๆอยู่กับ YouTube
เอาพูดตรงๆเนาะพี่จ๋าตอนที่มุ้ยเข้ามาทำนะ
นะ เออ ก็ยังทำงานอยู่ปกติอืม
มุ้ยทำงานทำงานปุ๊บมาถึงบ้านปั๊บเปิดโชว์ขึ้น <chuckles> มุ้ยทำงานปั๊บเปิดโชว์ขึ้น
เข้าเช้าอืม นะ
จนถึงพี่บอกว่าน้องน้องวันนี้หลับสักนิดนึงก็ดีนะ <laughs>
ใช่เพราะว่านางเวลาช่วงทำงานของมุ้ยนะ อยากบอกทุกคนว่าคนไหนท้อคนไหนมีงานทำแล้วบอกว่าไม่มีเวลานะคะ มุ้ยนี่ผ่านมาพร้อมกับงาน มุ้ยทำงานสองกะเนาะ
ใช่
เข้าเช้าไลฟ์บ่าย อืม เข้าบ่ายไลฟ์เช้านะคะ
อืม <chuckles>
เพราะยายจ๋าบอกว่าต้องขึ้นทุกวัน เออ เป็นกฎบังคับ มันเป็นกฎไม่ใช่เรียกว่ากฎบังคับ เพราะน้องก็รู้สึกว่าเออเนาะ มันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่า อ่า ตั้งใจ แล้วไม่อยากให้ยืด
อืม
ถ้าพอเรายืดแล้วเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจะขี้เกียจมากกว่า เอาเอาเอาภาษาง่ายๆ
อืม
เราใช้กันตรงๆว่าเราจะไม่มีการ limit ตัวเองได้เลย เราจะไม่รู้การตั้งค่าของตัวเองได้ว่าเราทำได้อืม
อืม เขาเรียกว่าไม่มีเป้าหมาย ถ้าตั้งเป้าหมาย
เป้าหมายเป้าหมายหายปุ๊บเลยนะ ถ้าบอกว่า
อือหือ
วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้หยุดแล้วก็อาทิตย์หน้าค่อยขึ้นใหม่ดีไหม
ใช่มันไม่เหมือนกับคนที่ผ่าน
หรือว่า อ่าก็เหมือนกับถ้าเราอยากจะไปทำธุระอย่างเงี้ยเราก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆมันก็ไม่มี
อือหือ
คำว่าเป้าหมายเราจะสำเร็จนะคะ
ใช่
ก็ตอนนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทำให้ได้แล้วก็ทำให้สำเร็จเร็วๆนะคะเอาใจช่วยทุกคนเอาใจช่วยทุกคนนะคะสู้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  <chuckles>
ใช่ เนาะ อ่า คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ เพียงแค่เราต้องทำให้มันสนุก
Yes
ทำให้มันมีความสุขในแบบของเรา อย่ากดดันจนเกินไปเนาะ วางมันให้พอดีกับชีวิตเรา
อืม <clears throat>
เราก็จะมีคำว่า อ่า ผลสำเร็จเนาะ
ใช่
เวลาเป็นที่พิสูจน์ใจ เขาเรียกว่าเวลาเนาะ ถนนพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน แต่อย่ายืดจนเกินไป เพราะคนนั่นแหละมันจะยืดออกไปนะคะ พี่น้องจ๋า
คนยืดกว่าการเวลาอีกนะคะ
<laughs> ใช่
<chuckles>
อืม เพราะความคิดนะ ถ้าเปลี่ยนทันทีนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมาทางสู้
ใช่
เปลี่ยนมาทางลุยนะคะ ลงมือทำทุกๆวัน ทำให้มันสม่ำเสมอ เราคือคนจริง เราต้องสำเร็จแน่นอนจ้า
ไม่ใช่วันแรกนะพี่สาวเราพูดอย่างเงี้ยพูดทุกวันพูดทุกคลิปนะคะจนกระทั่ง
ทุกคลิป
น้องนอนหลับผวาตื่นขึ้นมาเอ้า
<chuckles> ละเมอเลย <laughs>
พี่ฉันยังอยู่ <laughs> พี่ฉันยังอยู่
หลายๆอย่างที่เราสำเร็จมาด้วยกันเนาะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้
<chuckles>
เรื่องการออนไลน์และหลายๆอย่าง
อืม
ก็คือเราการฝึกฝนเริ่มต้นจากวันแรก จะหาคำว่าพร้อมเมื่อไหร่ หาเจอไม่พร้อมแล้วค่อยทำเนี่ย แล้วมันจะได้ทำไหมอะ
ไม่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 รู้เลยรู้จักคำว่าพร้อมเมื่อไหร่รู้แค่ว่าเอาทำเลย
เออ เราต้องทำ
ทำเลย
ทำไปเรียนรู้ไป
ทอทอทอเลยนะคะทำทันที
ใช่สามทอ
อืมทำทันทีอย่าหลุดรุ่ยริ่งนะคะอย่าหลุดรุ่ยริ่ง <chuckles> ใช่
อืม อืม อ่า แล้วมันจะลืมทุกอย่างนะคะโอเค
ใช่ใช่
คลิปนี้ดีใจดีใจน้องสาวมาถึงบ้านนะคะ
โอเคนะคะ มาถึงบ้านมาให้ของขวัญคุณพี่นะคะ
เนาะ
นี่ก็คือมาส่งแล้วนะ
เนาะ
พี่เยาพี่เยามาส่งถึงที่แล้วนะคะนี่คือเจ้าแรกแล้วนะ
อย่าน้อยใจ
เจ้าที่สองที่สามก็คือเด็กแถวบ้านนะตอนนี้
เออ
ตอนนี้มาถึงคนใกล้ตัวที่สุดแล้วนะ
เนาะ
ยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะ
อ่า โอเคนะคะถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากกดติดตามยายจ๋าเนาะแล้วก็
ค่ะ อย่าลืมนะคะ
สาวสว่าง
สาวสว่างคนไกลบ้านด้วยนะคะ
คนไกลบ้าน น้องสาวหล่าแต่ตัวใหญ่ของยายจ๋าเองนะคะ
จ้า หน้าอย่างนี้นะคะจำไว้
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ